สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วง 29 เมษายนถึง 27 พฤษภาคม 68 ในแง่มุมของงานเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในมุมแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของการเงินของชาวมีน เงินสดในมือของคุณนั้นนะครับมักจะมีการหมุนเวียนไปกับเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจ หรือใช้ไปกับเรื่องของเพื่อให้ธุรกิจเนี่ย มาดำเนินต่อไปได้ เพื่อให้ผลประโยชน์เนี่ยมันรันต่อไปได้เรื่อยๆนะครับคุณพยายามที่จะเน้นลงทุนระยะยาว ในธุรกิจในการค้าในแวดวงที่คุณเห็นว่ามันไปต่อได้ หรือสิ่งที่คุณศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยนะครับคุณได้ทำการวิจัยในตลาดมาอย่างดีแล้วเนี่ยว่ามันมีศักยภาพพอนะครับที่คุณจะลงทุนลงแรงไปลงคิดลงไปนะครับเพื่อให้มันงอกเงยในระยะยาวได้ดีนั่นเอง และในอีกส่วนหนึ่งนั้น คุณมักจะเริ่มลงทุนระยะยาวไปกับเรื่องของ สิ่งที่มันมีความจำเป็นต่อการเติบโตของธุรกิจของคุณของการค้าของคุณ หรือของครอบครัวของลูกหลานของคุณเป็นสำคัญนะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณมักจะเจอก็คือเรื่องของความจุกจิก ความจู้จี้ในรายละเอียดปลีกย่อยที่มันเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ ในเรื่องของความคาดหวังต่างๆเนี่ยที่คุณอาจจะต้องพบเจอในการทำธุรกิจหรือกับครอบครัวของคุณ กับเครือญาติของคุณนั่นเองนะครับหลายๆครั้งเนี่ยคุณก็จะเรียกหงุดหงิดใจร้อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อย่างใจคุณอีกด้วยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณชาวมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้ธุรกิจที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย หรือที่มันเคยมีปัญหาเรื้อรังจุกจิกจุกจี้เยอะๆเนี่ยให้มันดีขึ้น ให้มันลอกคราบแห่งปัญหา ให้มันมีปัญหาน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จนปัญหาเหล่านั้นเนี่ย ไม่เป็นภาระปัญหาของคุณอีกต่อไปเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคุณไม่อยากที่จะไปวุ่นวายกับเรื่องเล็กน้อยมากจนเกินไป เพราะว่ามันเสียเวลาคุณและมันทำลายสุขภาพจิตของคุณซะมากกว่านะครับ คุณอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นและเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ต่างๆเนี่ยที่มันเลวร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็อย่ามามีผลกับธุรกิจกับการค้าของคุณเลยนั่นเอง ดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานกันบ้าง งานคุณในช่วงนี้มักจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการดีลงานกับ พวกรายใหญ่ๆ กับองค์กรใหญ่ๆ กับหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยเพราะว่าบริษัทคู่ค้าใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะทำมันไม่ค่อยสำเร็จหรือมีปัญหาเยอะนะครับ แต่ว่าคุณจะสามารถทำได้ดีนะครับหากคุณ ทำการค้าแบบอ้อมๆนะครับ หรือในการเป็นกุนซือเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเขา ในการวิจัยตลาดหรือให้การศึกษา ค้นคว้าต่างๆ กับองค์กรใหญ่ๆ หรือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าที่บริษัทใหญ่ๆเขาไม่ทำกันเนี่ย แต่คุณก็มาทำได้นั่นเองนะครับ ซึ่งงานที่คุณไม่ได้ทำให้ดีที่สุดก็คือการควบคุมความเสียหายของทรัพย์สิน ควบคุมเรื่องของหนี้สินไม่ให้มันเยอะจนเกินไป หรือการป้องกันอันตรายจากเรื่องของผู้ร้าย เรื่องของการถูกโจรกรรมต่างๆเนี่ย ซึ่งคุณต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ด้วยความรอบคอบเพื่อให้งานของคุณนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกเรียบร้อยนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณชาวมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้งานของคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยความลงตัวที่สุดนะครับในเรื่องของจังหวะเวลานะครับและเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างลงตัวให้กับทุกฝ่ายและแม้จะมีข้อพิพาทระหว่างประเทศหรือข้อพิพาทใหญ่ๆระดับโลกอันเนี้ยก็อย่าให้มากระทบกระเทือน หรือมาส่งผลลบต่อสิ่งที่คุณทำอยู่เลยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนกันบ้างสิ่งที่คุณขาดอยู่ก็คือเรื่องของความหวานชื่นในชีวิตรักสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไปมัวสนใจในเรื่องราวของตัวคุณเยอะจนเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจในรายละเอียดปลีกย่อยของคนรักของคุณซึ่งคุณมักจะทุ่มเทลงไปในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนของลูกหลานของคุณเป็นสำคัญคุณพยายามที่จะวางแผนระยะยาวให้กับการลงทุนระยะยาวต่างๆเนี่ยเพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความมั่นคงสูงที่สุดนะครับเรื่องของความรู้ความสามารถในองค์ความรู้ในเรื่องของสังคมดีๆหรือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของครอบครัวของคุณเป็นสำคัญนะครับแต่ไม่ว่านะครับแม้ว่าความหวานของคุณอาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับแต่ความรักของพวกคุณก็ยังไม่มีปัญหาอะไรให้น่าห่วงนะครับซึ่งที่มันไม่น่าห่วงเนี่ยก็มันอาจจะมีสาเหตุมาจากที่ว่าคุณมักจะทำความเข้าใจและศึกษาซึ่งกันและกันมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับเรียกได้ว่า รู้จุดที่รับได้ของอีกฝ่ายเรื่องของความรักเป็นอย่างดีรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีแล้วว่ามีมุมมองความคิดความอ่านอย่างไรมีวัฒนธรรมมีความเชื่อแบบไหนมีสิ่งใดที่เป็นข้อห้ามมีสิ่งใดที่ห้ามเกินขอบเขตหรือคำว่า limit อยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วว่าสิ่งไหนเนี่ยที่ไม่ควรจะแตะในเรื่องของความรักของอีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่ามุมไหนที่มันเป็นมุมละเอียดอ่อนต่อความเชื่อต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหล่านี้นะครับล้วนเป็นปัจจัยสำคัญนะครับทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ยอยู่ได้ในระยะยาวนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในเป็นไหนนะครับที่คุณปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือคุณอยากให้ความรักของพวกคุณเนี่ยปราศจากปัญหาหรือมีปัญหาน้อยที่สุดนั่นเองนะครับและอย่าให้มีมือที่3เข้ามายุ่มย่ามในชีวิตรักของพวกคุณเลยนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของ ภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณชาวมีนเนี่ย พวกเขา เรียกว่าทึ่งในแผนงานระยะยาวของคุณในการตัดสินใจที่มันชาญฉลาดของคุณ โดยเนี่ยคุณมักจะมีการศึกษาวิจัยในโน้มความเป็นไปได้ในอนาคตในสิ่งที่คุณสนใจเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าพวกเขาทึ่ง ในความฉลาดในการลงทุนฉลาดในการส่งเสริมองค์ความรู้ต่างๆเพื่อต่อยอดสู่อนาคต ได้ดีนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปเรื่องของโอกาสและโชคลาภของคุณ ชาวมีนนะครับสิ่งดีของคุณก็มาจากการที่คุณมักจะชอบสะสมโดยเฉพาะเรื่องของเก่าของโบราณหรือของ ในเรื่องของมรดกตกทอดต่างๆเนี่ย คุณมักจะผ่านการบุกเบิกหรือสร้างขึ้นมาเองแล้ว ชอบที่จะแสวงหาโอกาสใหม่ๆอยู่ตลอดเพื่อตอบโจทย์ในการทำกำไรใหม่ๆเนี่ย แม้ว่าจะมีบางครั้งเนี่ยมันไม่ work แต่ก็มีอีกหลายตัวอีกหลายครั้งเนี่ยที่มัน work นะครับเมื่อมันหักลบกลบหนี้กันแล้วเนี่ย มันก็เลยยังได้ความสำเร็จมากกว่าความล้มเหลวนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือโอกาสและโชคลาภของคุณชาวมีนนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวมีนก็คือเลข 6 เลข 9 และเลข 8 จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วง 29 เมษายนถึง 27 พฤษภาคม 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ